นักสิทธิ์ก็คือคนที่ลุกออกมาเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชนของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นด้วยย้ำว่าก็ใช้แนวทางที่ไม่ใช้ความรุนแรงด้วยเนาะ
นักสิทธิ์มีไว้ทำไมวันนี้อาจจะเป็นหัวข้อถกเถียงกันในโซเชียลมีเดียนะครับที่ผู้คนมีความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายครับคุณบุษรินทร์ครับและถามจริงๆครับบทบาทของนักสิทธิ์เนี่ยนักสิทธิ์มีไว้ทำไม
จริงๆก่อนจะตอบว่านักสิทธิ์มีไว้ทำไมวันนี้อยากจะชวนคุยด้วยนะคะว่านักสิทธิ์คือใครเพราะว่าที่ผ่านมาคำนิยามหรือว่าเส้นแบ่งอันนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดแต่ว่าภารกิจค่อนข้างชัดนะคะเพราะว่าที่ผ่านมานักสิทธิ์ไม่ได้แค่โลกสวยเท่านั้นนะคะแต่ว่าลงมือทำด้วยลงมือทำบางเรื่องก็เกิดประโยชน์ในสังคมภาพรวมด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะจากกรณีของคุณอังคณาค่ะเราก็เลยลองไปสำรวจความคิดเห็นบนโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคำสำคัญอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับเหตุการณ์โดยเฉพาะคำค้นหาที่ขึ้นว่านักสิทธิ์เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะและนี่คือสิ่งที่เราพบค่ะคุณผู้ชมมีคำว่าโลกสวยมีคำว่าปกป้องเรียกร้องคัดค้านมีไว้ทำไมรวมถึงคำว่าเกลียดชังด้วยนะคะจะเห็นว่าคำเหล่านี้มีความหมายแสดงความคิดเห็นกันทั้งในแง่ลบและแง่บวกค่ะแต่ว่าวันนี้ดิฉันจะลองขยายความเพียงแค่คำเดียวก็คือคำว่านักสิทธิ์มีไว้ทำไมนี่แหละนะคะทีม The Active ค่ะรวบรวมข้อมูลนะคะและพบว่าในอดีตนะคะมีหลายเหตุการณ์ที่เราเห็นการผลักดันของนักปกป้องสิทธิ์นะคะเราเริ่มกันตั้งแต่ปี 2535 ถึง 2536 ค่ะตอนนั้นมีแรงงานผู้หญิงนะคะที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองถูกกดขี่ค่ะก็เลยลุกขึ้นมาชุมนุมอดข้าวประท้วงจนนำมาสู่วันลาคลอด 90 วันจนถึงทุกวันนี้นักสิทธิ์ในช่วงนั้นเนี่ยก็มาในรูปแบบของแรงงานหญิงเพื่อนหญิงพลังหญิงนะคะถัดมาในปี 2558 ค่ะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ผุดแนวคิด Single Gateway ขึ้นมาเอามาควบคุมเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมนะคะซึ่งในเวลานั้นก็มีผู้คนออกมาตั้งคำถามว่าการทำแบบนี้มันจะไปกระทบสิทธิเสรีภาพการสื่อสารหรือไม่จนมีชาวเน็ตค่ะระดมเข้ามาในเว็บไซต์นับแสนคนเพื่อคัดค้านเรื่องนี้และสุดท้ายนโยบายนี้ก็ไม่ได้ไปต่อนะคะนักสิทธิ์ก็มาในรูปแบบของพลเมืองชาวเน็ตได้เหมือนกันค่ะจากนั้นในปี 2561 คุณผู้ชมจำได้ไหมคะตอนนั้นเราเรียกร้องเรื่องของอากาศสะอาดไทยเจอกับ PM 2.5 หนักมากเลยนะคะถ้าไม่มีคนออกมาย้ำว่าอากาศสะอาดเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราต้องมีเราอาจจะยังไม่เห็นหน้าตาของร่างพรบอากาศสะอาดที่มาจากการร่วมลงชื่อของประชาชนมากกว่า 20,000 คนนักสิทธิ์ก็อาจจะมาในรูปแบบของนักที่ผลักดันกฎหมายได้ด้วยเหมือนกันค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าไม่มีนักสิทธิ์วันนี้เราก็อาจจะยังไม่เห็นความสำเร็จของกฎหมายในหลายๆฉบับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายชาติพันธุ์กฎหมายสมรสเท่าเทียม การปกป้องทรัพยากรจากอุตสาหกรรมหนักต่างๆรวมไปถึงพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและอุ้มหายด้วยนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการผลักดันพรบอุ้มหายกรณีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าต่อสู้กันมานานกว่า 20 ปีแล้วค่ะจนในวันนี้เราก็ได้เห็นภาพนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมภาพของตำรวจที่ติดกล้องทุกครั้งเมื่อต้องเข้าไปตรวจค้นจับกลุ่มผู้ต้องหาเพื่อเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะจริงๆแล้วการกระทำแบบนี้แม้จะเป็นหลักสากลที่พึงปฏิบัติได้แต่การมีกฎหมายอุ้มหายก็ทำให้เรื่องนี้มีผลบังคับในทางปฏิบัติที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งการมีกล้องแบบนี้ก็ถือว่าได้ผลดีทั้งสองฝ่ายด้วยเหมือนกันค่ะหลายเรื่องที่ดิฉันพูดมาแน่นอนนะคะคุณผู้ชมว่าอาจจะไม่ได้สำเร็จได้เพียงเพราะว่ามีแค่นักสิทธิ์ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวเพียงฝ่ายเดียวแต่ยังมีการผลักดันร่วมกันของอีกหลายๆภาคส่วนด้วยแต่อาจจะบอกได้ค่ะว่านักสิทธิ์คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญเช่นเดียวกันสรุปแล้วนักสิทธิ์คือใครแล้วมีเอาไว้ทำไมนักวิชาการที่สอนกระบวนการเรื่องสิทธิมนุษยชนให้คำนิยามเอาไว้แบบนี้ค่ะ
นักข่าวคนที่ทำงานสื่อสารมวลชนคนที่เป็นนักกฎหมายนักศึกษา ผู้คนธรรมดาเนี่ยก็กลายมาเป็นนักปกป้องสิทธิมนุษยชนได้เพราะว่าเขาอาจจะมีจุดเริ่มต้นจากประเด็นที่เขาไม่ได้รับสิทธิ์หรือว่าถูกละเมิดสิทธิ์แล้ว ต้องลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องสิทธินั้นให้ตัวเองแต่ว่าจริงๆแล้วสิทธิที่เขาเรียกร้องเนี่ยก็มีคนอื่นถูกละเมิดด้วยมันก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนได้รับสิทธิ์มากขึ้นนะคะเพราะว่าหลายๆสิทธิ์เนี่ยก็ อาจจะมองว่าเราน่าจะมีสิทธิ์นั้นแต่หลายๆสิทธิ์ก็ยังไม่สามารถ ใช้ได้ตามที่เราควรจะมีนะคะหรือว่าหลายๆสิทธิ์ก็ยังถูกละเมิดไม่ได้รับการเคารพคุ้มครองหรือว่าส่งเสริมเพราะฉะนั้นนักสิทธิ์ก็ออกมา เคลื่อนไหวตรงนั้นโดยเวลาเราพูดถึงสิทธิ์เนี่ยเราก็พูดถึงสิทธิมนุษยชนที่เป็นสากลด้วยนะคะอาจจะต้องย้ำว่าก็ใช้แนวทางที่ไม่ใช้ความรุนแรงด้วยเนาะ
ความหมายของอาจารย์นะคะนิยามของนักสิทธิ์อาจจะหมายถึงพวกเราทุกคนก็ได้ค่ะเป็นใครอาชีพไหนก็ได้ที่กำลังทำหน้าที่ในการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองและผู้อื่นทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะถ้าหากถามว่านักสิทธิ์ยังจำเป็นอยู่ไหมมีไว้ทำไมคำตอบชัดนะคะว่าไม่ได้มีไว้แค่มองโลกสวยแต่ว่าหลายบทบาทเป็นไปเพื่อปกป้องพิทักษ์สิทธิ์ผู้คนที่มีความหลากหลายในสังคมค่ะคุณวันวิสาคุณเจษฎาที่อาจารย์ย้ำอีกเรื่องหนึ่งคือนักสิทธิ์เนี่ยทำงานกับประเด็นที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นประเด็นที่หลายคนเห็นแตกต่างกันค่อนข้างเยอะจึงไม่แปลกที่เราเห็นความคิดที่หลากหลายในเวลานี้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณบุษรินทร์ครับ
ค่ะ